โอ้โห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  ป๋าลุยเลยเหรอโอ้โห มาครับผมใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเต็มบ่อแล้วครับ น่าจะพรุ่งนี้น่าจะจบงานนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้มาถ่ายหรือเปล่านะครับถ้าว่างก็จะได้มานะพี่น้องเนาะ อ่ะไม่ได้มาก็อย่าว่ากันนะครับผม โอ้โหโอ้โหคันนี้คือลุยเถอะ นะครับตอนนี้อยู่ด้วยกัน3คันครับมี Solid 75 แล้วก็ คูโบต้า M9540 แล้วก็ M8540 นะครับ เดี๋ยวเจอกับวัยรุ่นฟันปลอมหน่อยนะครับ อายุนี่50ขึ้นไปถึง65นะครับ อายุรวมๆกันแล้ว2คนเอ้ย4คนก็ ปาเข้าไป200กว่าปี <laughs> สุดจัดจริงๆครับแก๊งนี้รุ่นบุกเบิกป่านะครับรุ่นแรก ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะ โอ้ล้อหน้ามิดไปแล้วเมื่อกี้นี่ เอา นี่ครับป๋าคนนี้นี่เขาบอกว่าคันนี้คันที่4นะครับรถไถ แกบอกว่าไม่รู้คันนี้จะพังอีกหรือเปล่านะ ไม่ใช่พังเพราะแกขับนะเพราะว่าแกบอกว่าอายุ งานมันนาน ก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอ้ แกบอกถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆนะโหดกว่านี้ โอ้คันนู้นลุยลงไปเลยอ่ะ โอ้คันนี้ก็ลุยครับโอ้ <laughs> เออสุดยอด นี่แหละคุณตาสายลุย โอ้ มีแต่ขี้โคลน เอา ส่งกำลังใจให้กับคุณตาหน่อยครับผม ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยครับอยู่ด้วยกัน3คัน มาป๋ามา ปึ๊บ <laughs> ตากล้องเชียร์รถไถคันเดียว เขาบอกก็ลงไปอีกลงไปอีกเอาดูคันนู้นบ้างครับ85คันนั้นก็สายลุยเหมือนกันครับผมโอ้ ขึ้นได้ไหมน่ะ โอ้ขึ้นได้เฉย บึ๊บ นี่งานถมสระนี่ เสี่ยงจมนะครับเพราะว่าน้ำเต็มบ่อเลย เอายังไง ไปไหนแล้วโอ้ตัวแรงไปแล้วครับเอาไปดูคันใหม่ดูคันใหม่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จอดคันนี้จอดครับ นะครับจะไล่ดินลงไปไล่น้ำออกฝั่งโน้นนะครับ น้ำไหลย้อนกลับขึ้นมา โอ้เดี๋ยวตามไปดูป๋าเขาไปทำอะไร ไปเดี๋ยวตามไปดูโซลิดคันโน้นครับเขาลงไปทำอะไร อ๋อดันน้ำเหรอได้ยังไง อ๋อนึกว่าจะมาทำอะไรเขามาดันอันนี้ ดันเศษไม้ อ่ะไม่เป็นไรครับผม <laughs> เห็นหน้าคนขับแล้วคิดถึงตาที่บ้านเลยอ่ะ <laughs> อายุ58 ปีนะครับคนนี้น่าจะ50กว่า50ต้นๆ เอาผมมายืนขวางเขาปะเนี่ย บึ๊บ ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยอ่ะ เยอะไปหมดเลย อ่ะย้อนแสงอีก เหยียบไปเหยียบ โอ้ตากล้องเยอะมาก เอา ป๋าแกบอกว่ามีรูให้กูเข้าหรือเปล่า <laughs> อีกคันหนึ่งเนี่ย มีรูให้กูเข้าหรือเปล่า
เต็มเลยจ้า
<laughs> นี่ฮะรุ่นนี้น่าจะเป็นพี่ใหญ่เพื่อนนะเนี่ย65 ปี เอา โอ้ ลงไปเลยเหรอ เอาไปยังไงเนี่ย โอ้ไม่รู้จะถ่ายคันไหนแล้วครับพี่น้องดูดิ นี่จะรถไถข้างหน้าข้างหลัง โอ้ยบ่จักคำเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นรถไถบ่จักคำเห็ดเด้ ตากล้องบ่จักคำทายแล้วครับ โอ้ย อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ